คิดถึงหนูดาวไหม ฮะ คิดถึงหนูดาวไหม โอเคครับ แต่ช้างบางเชือกที่ผมเคยฟังที่คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังอ่ะ ช้างน่ะมีลูกเยอะสุดถึงสิบสองเชือกนะครับ แต่ว่าอยู่ภาคเหนือ สวัสดีครับ เปิดคลิปขึ้นมานี่ก็ต้องขออภัยในเสียงลมนะครับ เพราะว่ามันเราขี่รถผ่านมาพอดี มาดูแม่แป้งนะครับ แล้วก็อดีต
สามี
สามีเก่านะครับ ก็คือพาย
นำโชค
นำโชคนะครับ กับแม่แป้ง ตอนนี้กลิ่นตกมันลืมลืมเลย เราอยู่กับพ่อพี่ใหญ่เลินครับพี่ใหญ่เห็นเลินมากหรอวะ
แล้วจะอยู่พุ่นเลย อยู่ในสร้างน้อย
เป็นช้างน้อยเห็นเรื่องบักดาว
อืม เออ
จะเป็นไหนคือวะ
ฮะบ่ทันแล้วเขา
ท่านแนวเขา
มันกำลังกำลังหันดากใส่บ่ทันฟื้นเลยกำลังเศร้าเจ็บนมแน่ๆเนาะนมกำลังน้ำนมกำลังเศร้าไหล
น้ำนมคัด
กำลังเศร้าไหลมื้อนี้
อ๋อ
หมู่บ้านมันไหล
น้ำนมคัดนะครับ เพราะว่าไอ้ดาวมันไม่ได้ดูดแล้วนมมันเยอะขึ้นนะ
ต้องรอน้ำนมมันแห้งแล้วรอนมมันพักๆให้มีกำลังอยู่หน่อยเศร้าห่วงลูกพุ่นแหล้ว
อืม แล้วตัวตัวผูตกมันแห้งวะ
ตกอยู่ครับก็ตกอยู่ซ้ำนั่นล่ะมันก็ให้แน่แล้ว
อืม ใครแน่แล้วใครแน่แล้ว
อืมให้แน่แล้ว
แม่แปลงห้องเนี่ยป่ะครับ
ห้องแต่ขึ้นแรก
ห้องตะขึ้นเลย
แม่นครับห้องแต่ขึ้นแรกขึ้นสองขึ้นสามโอเคแล้ว
ตอนนี้โอเค อ๋อ
เริ่มสิกินยาดีตามปกติแล้ว
อืม
เริ่มสิพักผ่อนเมื่อคืนนอนตั้งแต่หัวค่ำจนแจ้งเลยเมื่อคืน
คืนนอนตั้งแต่หัวค่ำนะครับ จนถึงแจ้งเลยคือเช้านะ เดี๋ยวไปดูแม่แป้งใกล้ๆกันเลยครับ เขาไม่ดุ
เดินนะ
นี่ครับ อันนี้คือแม่แป้งเขากำลังกำลังแบบทำใจอยู่ครับ ตอนนี้กำลังคือปรับสภาพอยู่โอเค คิดถึงหนูดาวไหม ฮะ คิดถึงหนูดาวไหม ถ้านะครับ ถ้าสมมติปล่อยให้ดาวเล่นก็คงจะวิ่งไปหาช้างงงช้างงาวิ่งไปหา ตัวนั้นตัวนี้วิ่งไปหาตัวนู้นวิ่งไปทั่ว น่ารักอีกแบบหนึ่งเพราะผมเคยเห็นช้างที่เขาปล่อยรวมๆกันในหลายเชือก ซึ่งเป็นช้างตัวเล็กนะครับ วิ่งเล่นด้วยกัน วิ่งมาหาแม่นี้สี่ห้าตัวอยู่ด้วยกันเหมือนที่ชาวช้างเอาลูกเล็กๆมาเล่นด้วยกัน เสร็จปุ๊บนอนลูกไม่ขึ้นร้องแม่หนึ่งก็ร้องหาลูกแม่หนึ่งก็ร้องไปร้องมานะครับ พอตกกลางคืนมาก็นอนจับจุ่มกันอะสี่ห้าตัวนอนด้วยกัน แล้วแม่อีกประมาณสี่เชือกก็นอนไม่หลับนะครับ คิดถึงลูกหรือว่าลูกไปอยู่ไหนนอนยังไงทำไมไม่กลับมาอะไรอย่างงี้ทำให้แม่ช้างอะโทรมไม่ค่อยนอน พอช่วงเช้าก็มายืนอย่างงี้หลับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่มีแม่พันธุ์มารอตั้งหนึ่งตัวสองตัวพะไยคิ้วหลายวะหลายอยู่นะคิวคิวเยอะนะครับ เป็นอย่างตกมันอืมยังทำอะไรยังยังตกมันอยู่นะครับ คือมีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์มาถามว่า เอ๊ะทำไมไม่ควานช้างเนี่ยทำไมถึงอยากได้ได้ลูกช้างกันจังนะครับทำไมไม่รอให้เป็นปีสองปีหรือเอาแค่สองสามตัวนะ ผมจะบอกเหตุผลให้ก็คือแต่ก่อนอ่ะช้างช้างไทยอ่ะมีอัตราที่ใกล้สูญพันธุ์ช้างป่าก็เหมือนกันนะครับ แต่ตอนนี้ช้างป่ามีอัตราที่เหมือนกับว่าเยอะบางทีก็ล้นป่าครับ ช้างบ้านก็มีอัตราที่เกิดเยอะขึ้น แต่ก่อนคนเราอ่ะเขาไม่สนใจที่จะเอาลูกช้างไงเอาช้างไปรับแขกอย่างเดียว ช้างตัวผู้อ่ะสมมติว่าในในปางช้างปางหนึ่งสมัยก่อนนะเขาก็ไม่ค่อยรับตัวผู้นะเพราะว่าตัวผู้ดุร้ายเวลาตกมันทำแขกอาจจะเสียชื่อปางช้างนั้นไปได้ เลยไม่ค่อยรับนะครับ แล้วเขาก็ไม่นิยมผสมพันธุ์กันนะ ตอนนั้นนะทำให้อัตราของช้างอ่ะเจริญเติบโตหรือว่าขยายพันธุ์ช้า แต่พอมาช่วงหลังๆนี่คือเขามาเน้นเรื่องผสมพันธุ์เพื่อที่จะขยายยังไงนะขยายหรือว่าแพร่พันธุ์ช้างนะครับ ตามความเป็นจริงเนี่ยอย่างเช่นบัวบานอ่ะชื่นใจได้แปดเดือนก็ผสมพันธุ์คาบัวบานเลยเหมือนกับว่าผูกบัวบานอยู่ข้างๆแล้วก็ผสมพันธุ์นะครับ ก็ได้บัวบานมานะครับ แต่ตอนนี้เห็นไหมบางทีเราผสมพันธุ์ไปไม่รู้ติดไม่ติดอย่างเช่นแม่แป้งเนี่ยห่างกับเดือนอ่ะต้องเจ็ดปีนะครับ กว่าจะได้เดือนเอ้ยกว่าจะได้ดาวมาก็ต้องเจ็ดปี บางทีเราก็ผสมผสมพันธุ์ไปอย่างนั้นแหละ ไม่รู้จะติดหรือติดไม่รู้ แต่เราก็อยากได้พันธุ์แม่แป้งไว้เยอะที่สุดนะครับ อยากได้พันธุ์ของเจ๊ไว้หลายๆเชือกก็ยิ่งดีนะครับ แล้วก็จะมีถึงจุดจุดหนึ่งที่เจ๊อายุเยอะครับ เราก็จะโอเคแล้วพอใจที่มีลูกให้เราแค่นี้เราก็โอเคครับ แต่ช้างบางเชือกที่ผมเคยฟังที่คนเฒ่าคนแก่เขาเล่าให้ฟังอ่ะช้างน่ะมีลูกเยอะสุดถึงสิบสองเชือกนะครับ แต่ว่าอยู่ภาคเหนือ อันนี้ก็เป็นคำที่เขาเล่าขานมาแต่ผมเคยเห็นน่ะอยู่ที่สวนนงนุชนะครับ ขอขอเอ่ยชื่อ มีประมาณเจ็ดเชือกนะ ก็คือมีลูกตั้งแต่อายุสิบกว่าปีขึ้นมาน่ะสิบ สิบสาม สิบ สาม สามสิบหก สิบเจ็ดมาน่ะ จนตอนนี้มีลูกเจ็ดเชือกแล้ว แล้วก็ลูกเขา ก็มีลูกออกแม่ออกแม่แผ่ลูกไปครับเป็นการ เขาเรียกอะไรอ่ะ ขยายพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์นะฮะ แต่ที่เราเลือกไม่ได้ก็คือเราเลือกพ่อพันธุ์ไม่ค่อยได้นะครับบางครั้งเนี่ยผสมจากได้พ่อนี้อยู่เป็นงาใหญ่ แต่ว่าเขาก็ผสมไม่ติดนะครับ ผสมสีดอนะครับ มันก็อยู่ที่บุญวาสนาหรือว่าดวง แล้วก็ เทคโนโลยีการแพทย์ไม่สามารถ คือว่าไม่ใช่ว่าไม่สามารถยังไม่ถึง จะสามารถ ตรวจช้างที่เป็นสัตว์ได้เป๊ะๆจะสามารถล้วงผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์เทียมผสมพันธุ์เทียมผสมพันธุ์ได้ แต่ว่า ใช้งบประมาณที่เยอะแล้วก็ความรู้เรายังไม่ถึงจุดที่ว่า เออเหมือนหมูเหมือนหมาเหมือนแมวเหมือนวัวที่ พอเป็นสัตว์ปุ๊บเอามือล้วงเสร็จปุ๊บผสมพันธุ์เทียมออกมาเป็นลูกได้เลย อันนั้นก็ มีนะครับ แต่ว่ามีจำนวนน้อยนะครับ ไหนจะต้องมารอตัวเมียสี่เดือนนะครับ ไหนจะมารีดน้ำตัวผู้บางทีต้องขัง ตัวผู้ไว้แล้วก็จับล็อกไว้เพื่อ เอามือล้วงเข้าไปในตุ่ม แล้วก็เหมือนกับว่าเอามือไปนวดๆไอ้ ปิกาจูเขาอะ ออกมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะ หลั่ง น้ำเชื้อออกมา สุดน้ำเชื้อก็คือเยี่ยวหมอเก็บน้ำเชื้อไปตรวจอีกนู่นนี่นั่น ต้องมารอตัวเมียอีกนะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยทำอย่างนี้เลย สมมติว่ารอบตัวเมียขึ้นเสร็จปุ๊บเอาตัวเมียมา เอาตัวผู้มาอยู่ข้างรีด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 น้ำเชื้อเอาสดแล้วก็ยัดใส่เข้าไปเลยนะครับแต่มันก็ยังเป็นต้นทุนที่สูงอยู่ ถ้าพวกเราจะไปทำกันเองเนี่ย ต้นทุนสูงมากครับ แต่ว่ามีโครงการรัฐที่เขาทำมาเป็นเหมือนกับงบรัฐให้มาสามล้านเพื่อพัฒนาแล้วก็วิจัยนะครับ ก็มีมาประมาณนี้นะ แต่ถ้าอยากให้ชัวร์ ถ้าเราปล่อยช้างอยู่ด้วยกันเลยอย่างเงี้ย ปีหนึ่งหรือว่าสองปีอย่างเงี้ยคือผมว่าโอกาสที่เขาจะขึ้นผสมพันธุ์ตอนที่ตัวเมียเป็นสัตว์ เขาน่าจะรู้กันแล้วก็ขึ้นกัน ปึ๊บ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 กันอันนั้นน่าจะชัวร์กว่าครับแต่เราก็ไม่สามารถเอาช้างมาอยู่ตรงนี้เป็นปีได้บางคน เพราะว่าความสะดวกใช่ไหมเราจะมาขึ้นมาดูช้างจะมาเอาสับปะรดให้ขึ้นไปลงมา แต่มันก็ทำได้นะครับ แต่บางคนก็ไม่สะดวก สะดวกแค่ว่า โอเคช้างเราขึ้นนะ แล้วก็เอามาใส่ตัวผู้เลยนะฮะประมาณนี้ ถ้าเป็นอย่างสวนนงนุชหรือว่าที่ผมอยู่น่ะ คือขึ้นปุ๊บก็เอาไปใส่ตัวผู้เลย แต่ว่าเจ๊เนี่ยก็ห่าง ห่างจากบัวบานมาสี่ปีแล้วนะ เจ๊ลำพูนห่างจากไพฑูรย์มาแปดปีแล้วนะครับ ก็คือผสมพันธุ์มาตลอดแต่ว่าไม่ติดเราก็ไม่รู้ด้วยว่าสาเหตุอะไรนะครับ นี่นะครับดูแป้ง นี่ อันนี้คือเขาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่เรียกว่าหุ่นพอดี ครับหุ่นพอดี ดูสีดอนะครับเหมือนเดือนไหม บางทีนะครับเราอยากได้ลูกออกมาสวยหล่อแต่ออกมาบางทีก็ไม่ได้ดังใจเราต้องไปดูที่พ่อแม่พ่อแม่เขาปู่ย่าตายายด้วยว่าออกมายังไงครับแต่ว่าสีดอ นำโชคเนี่ยให้ ให้เรื่องรูปร่างสูงใหญ่ยาว หน้าใหญ่นะครับ ถ้าพูดไปแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เป็นงาก็มีต้องไปดูที่ ปู่ย่าตายายถ้าฝั่งตัวเมียงามาเยอะสามารถข่มยีนฝั่งตัวผู้ได้ออกมาก็มีสิทธิ์เป็นงานะ ช้างตัวหนึ่งที่มีสิทธิ์เป็นงาตอนนี้คือไอ้จ่อยครับไอ้จ่อยลองไปดูว่า งามันออก มันจะออกมาเป็นขนายหรือว่าจะออกมาเป็นงาครับ อ่ะเราก็จะมาดูแม่แป้งเรื่อยๆฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ